สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2023 การแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมา จะมีคู่ไหนลงเตะบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลถ้วยของประเทศสเปนครับ ฟุตบอลโคปาเดลเรย์นัดชิงชนะเลิศ โดยเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับโอซาซูนาผลปรากฏว่าเรอัลมาดริดครับเอาชนะไปได้2-1 ส่งผลให้เรอัลมาดริดครับคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์ในฤดูกาลนี้ไปครองได้สำเร็จ ซึ่งก็เป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 20 ของเรอัลมาดริดอีกด้วย เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับเมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป 5 คู่ เริ่มที่คู่แรกครับจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดเอาชนะลีดยูไนเต็ดไป2-1 ทางด้านฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซไป1-0 วูฟแฮมตันเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าไป1-0 บอร์นมัธครับแพ้คาบ้านให้กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไป1-3 และคู่สุดท้ายครับหงแดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป1-0 สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยแข่งไป 34 นัดมี 82 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 อาร์เซนอลแข่งไป 34 นัดมี 78 คะแนน อันดับ 3 นิวคาสเซิลแข่ง 33 นัดมี 65 คะแนน อันดับ 4 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแข่ง 33 นัดมี 63 คะแนนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 5 ครับแข่ง 33 นัดมี 62 คะแนน เรามาดูครึ่งล่างของตารางกันบ้างครับโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้ายอันดับที่ 18 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 34 มี 30 คะแนน อันดับที่ 19 เอเวอร์ตันแข่ง 34 นัดมี 29 คะแนน และอันดับที่ 20 เป็นเซาท์แฮมป์ตันครับแข่ง 34 นัดมี 24 คะแนน เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับเมื่อวานก็มีลงเตะกันไปถึง 6 คู่ไล่เรียงกันไปเลยครับ เริ่มที่คู่แรกไฟบวกครับแพ้คาบ้านให้กับอาร์เบไลป์ซิกไป0-1 เอาส์บวกเปิดบ้านเฉือนเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไป1-0 ฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป3-1 มึนเช่นกลัดบัคครับเปิดบ้านเอาชนะโบคุมไป2-0 แฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ดไป2-1 และคู่สุดท้ายครับเวเดอร์เบรเมนแพ้คาบ้านให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป1-2 สรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาครับอันดับ 1 ก็ยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกโดยแข่งไป 31 นัดมี 65 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่ง 30 นัดมี 61 คะแนน อันดับ 3 เป็นอาร์เบไลป์ซิกครับแข่ง 31 นัดมี 57 คะแนน อันดับ 4 ยูเนียนเบอร์ลินแข่ง 31 นัดมี 56 คะแนน เช่นเดียวกับอันดับที่ 5 ครับไฟรบวกแข่ง 31 นัดมี 56 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 16 สตุตการ์ดแข่ง 31 นัดมี 28 คะแนน อันดับที่ 17 โบคุมแข่ง 31 นัดมี 28 คะแนน และอันดับที่ 18 เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลิน แข่ง 31 นัดมี 25 คะแนน มาต่อกันเลยครับที่ผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีเมื่อวานก็มีลงเตะกันไป 3 คู่ เริ่มที่เอซีมิลานครับเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไป 2-0 โรม่าแพ้คาบ้านให้กับอินเตอร์มิลานไป 0-2 และเครโมเนเซ่ครับเปิดบ้านเอาชนะสเปเซียไป 2-0 สรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาครับจ่าฝูงและเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการแล้วก็คือนาโปลีครับแข่งไป 33 นัดมี 80 คะแนน ตามด้วยอันดับ 2 ครับลาซิโอแข่ง 34 นัดมี 64 คะแนน อันดับ 3 เป็นยูเวนตุสแข่ง 33 นัดมี 63 คะแนน และอันดับที่ 4 ครับเป็นอินเตอร์มิลานแข่งไป 34 นัดมี 63 คะแนน ในส่วนครึ่งล่างของตารางครับโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 18 สเปเซียแข่ง 34 นัดมี 27 คะแนน อันดับที่ 19 เครโมเนเซ่แข่ง 34 นัดมี 24 คะแนน และอันดับที่ 20 ครับซามโดเรียแข่งไป 33 นัดมี 17 คะแนน ข้ามมาที่ฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสกันบ้างครับ เมื่อวานก็มีลงเตะกันไป 3 คู่ เริ่มที่นิสครับเปิดบ้านเอาชนะแลนส์ไป 2-1 แลนส์เปิดบ้านเฉือนเอาชนะลิวไป 1-0 และลองส์ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซยไป 2-1 สรุปตารางคะแนนลีกเอิงของฝรั่งเศสครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยแข่งไป 33 นัดมี 75 คะแนน ตามมาติดๆที่ลองส์ครับแข่งไป 34 นัดมี 72 คะแนน อันดับ 3 เป็นมาร์เซยครับแข่ง 34 นัดมี 70 คะแนน อันดับ 4 โมนาโกแข่ง 33 นัดมี 61 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับโซนตกชั้น 4 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 17 นองส์แข่ง 33 นัดมี 32 คะแนน อันดับที่ 18 ทรัวสแข่ง 33 นัดมี 22 คะแนน อันดับที่ 19 อาซักซิโอแข่ง 33 นัดมี 22 คะแนน และอันดับที่ 20 เป็นอองเช่แข่งไป 33 นัดมี 14 คะแนน มาดูผลการแข่งขันฟุตบอลเอเรอดิวิซีลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป 4 คู่ เริ่มที่สปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับแพ้คาบ้านให้กับ PSV ไฮโฮเฟนไป 0-1 คัมบูแพ้คาบ้านให้กับ FC อุเทรคไป 0-3 NEC ไนเมเจนแพ้คาบ้านให้กับฮิรวีนไป 2-3 และคู่สุดท้ายครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านเสมอกับเอแซอักมาไปแบบไร้สกอร์ 0-0 สรุปตารางคะแนนเอเรอดิวิซีลีกครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นเฟยนูร์ดโดยแข่งไป 30 นัดมี 73 คะแนน อันดับ 2 PSV แข่ง 31 นัดมี 68 คะแนน อาแจ็กซ์อยู่อันดับที่ 3 แข่ง 31 นัดมี 63 คะแนน และอันดับ 4 เป็นเอเซอักมาครับแข่ง 31 นัดมี 61 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 16 Excelsior แข่ง 30 นัดมี 28 คะแนน อันดับที่ 17 กรอนิงเกนแข่ง 30 นัดมี 17 คะแนน และอันดับที่ 18 เป็นแคมบูแข่ง 31 นัดมี 16 คะแนน ข้ามมาที่ทวีปเอเชียกันบ้างครับ มาดูฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของทวีปอย่างฟุตบอล AFC Champions League รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ครับ โดยเป็นการพบกันระหว่างอุระวะเรดไดมอนด์ตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น และอัลฮิลาลตัวแทนจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ผลปรากฏว่าเป็นอุระวะเรดไดมอนด์ครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอัลฮิลาไป 1-0 รวมผล2นัดเป็นอุระวะเรดไดมอนด์ครับเอาชนะไป 2-1 คว้าแชมป์ฟุตบอล AFC Champions League ในฤดูกาลนี้ไปครองได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ของอุระวะเรดไดมอนด์ในฟุตบอล AFC Champions League อีกด้วย คราวนี้เรามาดูฟุตบอลลีกกันบ้างครับ อย่างฟุตบอลเจลีกวันของประเทศญี่ปุ่น เมื่อวานก็มีลงเตะกันไป 2 คู่ คู่แรกครับคอนซาโดเรซัปโปโรเปิดบ้านถล่มเอาชนะ FC โตเกียวไปถึง 5-1 และอีกคู่ครับนาโกย่าแกรมปัสเปิดบ้านเฉือนเอาชนะกัมบะโอซาก้าไป 1-0 สรุปตารางคะแนนเจลีกวันครับอันดับ 1 ก็ยังคงเป็นวิสเซลโกเบครับโดยแข่งไป 12 นัดมี 26 คะแนน โยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่อันดับที่ 2 แข่ง 12 นัดมี 24 คะแนน อันดับ 3 นาโกย่าแกรมปัสแข่ง 12 นัดมี 23 คะแนน ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาครับอยู่อันดับที่ 4 แข่งไป 11 นัดมี 23 คะแนน เรามาดูครึ่งล่างของตารางกันบ้างครับ 3 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 16 คาชิวะเรโซแข่งไป 12 นัดมี 11 คะแนน อันดับที่ 17 กัมบะโอซาก้าแข่ง 12 นัดมี 7 คะแนน และอันดับที่ 18 เป็นโยโกฮาม่า FC แข่งไป 12 นัดมี 6 คะแนน มาดูฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างครับ อย่างฟุตบอลรีโวไทยลีกเมื่อวานก็มีลงเตะกันไป 4 คู่ เริ่มที่แบงคอกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป 2-0 ลำปาง FC เปิดบ้านเฉือนเอาชนะพีทีประจวบ FC ไปอย่างสนุก 4-3 ขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะหนองบัวพิชยะไป 2-1 และเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ BG ประทุมยูไนเต็ดไป 2-1 สรุปตารางคะแนนรีโวไทยลีกครับจ่าฝูงและเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการแล้วก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยแข่งไป 28 นัดมี 70 คะแนน แบงคอกอยู่อันดับที่ 2 แข่ง 29 นัดมี 61 คะแนน อันดับ 3 เป็นการท่าเรือครับแข่งไป 28 นัดมี 49 คะแนน อันดับ 4 เมืองทองยูไนเต็ดแข่งไป 29 นัดมี 47 คะแนน ด้านโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้ายครับอันดับที่ 14 นครราชสีมาแข่งไป 28 นัดมี 29 คะแนน อันดับที่ 15 ลำปางแข่งไป 29 นัดมี 19 คะแนนหนองบัวพิชยะหล่นมาอยู่อันดับที่ 16 ครับแข่งไป 29 นัดมี 18 คะแนน เรามาปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลชายในศึกมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพครับ เมื่อวานก็เป็นการแข่งขันในกลุ่ม B เมื่อวานมีลงสนามไป 2 คู่ คู่แรกครับ ประเทศไทยเอาชนะประเทศมาเลเซียไป 2-0 และอีกหนึ่งคู่ครับ ประเทศลาวเสมอกับประเทศสิงคโปร์ไป 0-0 สรุปตารางคะแนนกลุ่ม B ครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นประเทศไทยครับ โดยแข่งไป 2 นัดมี 6 คะแนน อันดับ 2 เป็นเวียดนามแข่ง 2 นัดมี 6 คะแนนเช่นเดียวกัน มาเลเซียอยู่อันดับ 3 ครับแข่ง 2 นัดมี 3 คะแนน อันดับ 4 สิงคโปร์แข่ง 3 นัดมี 1 คะแนน และอันดับที่ 5 เป็นลาวแข่ง 3 นัดมี 1 คะแนน และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่นำมาฝากทุกท่านครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ